ท่านรองนายกประเสริฐนะคะไปเปิดศูนย์อำนวยการน้ำส่วนหน้าลุ่มน้ำโขงที่จังหวัดหนองคายเป็นการเชื่อมโยงการทำงานให้พร้อมรับมือกับอุทกภัยค่ะ ประเทศไทยได้เข้าสู่ฤดูฝนมาระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกสะสมในพื้นที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเริ่มมีผลกระทบหลายพื้นที่ของไทยและมีโอกาสที่ระดับน้ำจะล้นตลิ่งในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ที่บริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมและมุกดาหาร นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่ากนชเนี่ยนะคะไปลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และเปิดศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราวในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยลุ่มน้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจังหวัดหนองคายได้บูรณาการการทำงานของทุกหน่วยงานในการเตรียมความพร้อมรับมือช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีโดยมีเป้าหมายเพื่อป้องกันและลดผลกระทบจากน้ำท่วมต่อประชาชนให้มากที่สุดพร้อมทั้งมีการสั่งการให้เฝ้าระวังและเผยแพร่สถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลในการประสานงานร่วมกันกับสปป.ลาวสำหรับการเตือนภัยให้จังหวัดนั้นๆโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและกรมประชาสัมพันธ์มีการใช้ระบบแจ้งเตือนภัยเช่น Cell Broadcast หรือระบบส่งข้อความเตือนภัยฉุกเฉินควบคู่กับช่องทางอื่นๆเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและทันสถานการณ์และให้จังหวัดได้ร่วมกับปภ.เตรียมความพร้อมเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างทันท่วงทีทั้งเรือท้องแบนเครื่องสูบน้ำชุดปฐมพยาบาลและกำหนดจุดศูนย์พักพิงชั่วคราวในกรณีที่ต้องมีการอพยพประชาชนด้วยค่ะ